We are going on 迷いなんか全部捨てて、君の描く未来へかけてゆけ。 We are going on 手と手握り合えば湧き上がる輝きと一緒に。乗り越えてゆこうハードな道だって、傷ついても立ち上がろう。夢を叶えるのは自分自身だから、走れ挑めつかめ力強く。 We are going on 広がる緑の大地、君の笑顔未来まで飛ばそう。 We are going on 心一つになれば湧き上がる輝き永遠に。
ดันโด้ ก๊วนจิ๋วยอดอัจฉริยะ เพียงแค่เริ่มเล่นกอล์ฟไม่เท่าไหร่ กลับกลายเป็นกีฬาที่พวกเธอรักได้ แล้วก็ทำได้ดี ไม่ว่าผลแพ้ชนะจะสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือหัวใจที่ใสสะอาด เข้มแข็งไว้นะ พวกเด็กๆของฉัน
เจ้าหมอนี่ไม่ได้คิดว่านี่เป็นการแข่งขันแต่กลับเล่นได้ดีและถ้าเราจะต้องแพ้เจ้าหมอนี่แล้วก็สิ่งที่ พวกเราพยายามมาตลอดล่ะ จะทำยังไง
แรงไปแล้ว
จะลงนะ
ลงไปเลย อ๋อ อ๋อ
<laughs> พัดสองเมตรแต่เลยไปตั้งสิบเมตรเนี่ยนะ <laughs>
แรงไปจริงๆด้วย เพิ่งเคยเจอหญ้าหนาๆสงสัยว่าจะใช้พัตเตอร์ไม่ได้แฮะงานนี้ คงต้องใช้แซนด์เวชตีให้มันลอยขึ้นไป
แกก็คงจบเหกันแค่นี้สินะ ตีมาเลยเร็วเข้าดันโด
คงต้องตีให้ลูกลอยขึ้นไปซะแล้ว
ฮะ
เออ ไม่ ไม่ได้เหรอทำไมอะ
ตอนนี้เสนอตอน Miss Shot
อะไรกันเนี่ย
ฮะ <laughs> ติดหญ้าหนาซะแล้วเห็นไหมพี่ งัดไม่ขึ้นเลยอ่ะ งานเนี่ยแกไม่รอดแน่ๆ
โอ้ตายแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย เอาบะทำได้เฉมๆอีกแล้วเหรอ
ดันโด อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้นี้น่ะซ้อมเล่นๆนะ อย่ามาแก้ตัวให้ยากเลยนะ
เออฉันน่ะไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ ไม่เข้าใจแฮะ ทำไมถึงตีไม่โดนลูกเรา
เอาอีกทีเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาอีกทีเอาอีกที เอาอีกที
เอาอีกที
ฮะดันโดเอ๋ยเรื่องกล้วยกล้วยเองนะ
ดี ใช่
เอาชนะให้ได้เด
ดีมากเจ้าโคโน่เชียร์ไปดีเอาอีกทีเอาอีกทีเอาเลยเอาอีกที
้ เอาอีกทีเอาอีกที เอาอีกที
นี่หยุดเดี๋ยว
เอาอีกที
เอาเลย
นี้นะพวกเธอเขาต้องใช้
เอาอีกที เ
เอา
สมาธินะ
อาอีกที
อีกที เอาอีกที
เอาเลยเอาอีกท
เอาอีกที
ี เอาอีกที
พลาดไปได้ยังไงเนี่ย
เอาเล
นี่
ย
ย่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ คราวนี้แหละจะตีไม่ให้ติดหญ้าคราวนี้จะไม่ยอมพลาดอีกแน่ๆเลย
โอ้โห มาแห่ อ่าอย่าพลาดอีกแล้วสุดยอด
อ๋อ เอ้ยพลาดอีกแล้ วดีมากดีมาก
ดีมากดีมากเอาอีกส
อ่าเลยไปเยอะเลยนะ
ิ
นายคงรู้ความสามารถจริงๆของตัวเองแล้วล่ะสิท่าดันโด นายดวงจูแล้วละนายก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งแค่นั้นเอง
ไม่จริงอะ
นี่เจ้าเปียก
ฮะ
ลองใช้ sand wedge ตีแบบที่ใช้พัตเตอร์ดูสิเจ้าเปียก
เอ๊ะ
ลองใช้หัว sand wedge ตีดูสิ สวิงเหมือนกับเวลาที่จะพัตไง
หัวแซนด์เวชเหรอ
เอ้คุณคะมันจะดีเหรอคะไปรบกวนเด็กๆเวลาแข่งขันอย่างเงี้ย
ฮ่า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  และคราวนี้อย่าใช้ข้อมือเด็ดขาดนะใช้ไหล่กับแขนแล้วก็ยืนเป็นรูปสามเหลี่ยมเข้าใจเปล่าเจ้าเปียก
เอาละจะลองดูนะ ห้ามใช้ข้อมือแต่ใช้ไหล่กับแขนในการพัดแทน
ดันโดตีมันเลย ชะ จะหา
อ๋อ
ด ดดด ได ไดสวิง
ลงแล้ว ลงแล้ว ลงไปแล้วครับคุณตา
อืม เวลาตีโดยใช้พัตเตอร์น่ะ hook line สามครั้ง strike line สี่ครั้ง slice line แค่ห้าครั้งก็ใช้ได้ไรหนูเพราะถ้าแบบนี้ก็จะไม่เป็นปัญหาการตี over แล้วนะ
ครับผม
เอาล่ะแต่ว่าจะต้องเรียนรู้วิธีพัตที่ถูกต้องให้มากขึ้นด้วยอย่าลืมล่ะเข้าใจเปล่า อะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
อะไรเนี่ย
อีกเจ็ดสิบหลาที่เหลือ ถ้าตีลงหลุมสำเร็จจะได้เบอร์ดี้ ใครจะเข้าชิงแชมป์โลกไม่สำคัญหรอกนะ แต่ว่าคนอย่างฉันประมาทไม่ได้ จะแสดงให้ดู
นะ nice shot
ว่าไงเล่าอยู่ใกล้หลุมมากเลยเห็นไหม
ช็อตแบบนี้เขาทำได้ยังไงกันนะ
หกสิบแปดหลา ไม่มีลมพัด
เก่งมากต้องลงแน่ๆเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะ
เราไม่มีทางเทียบชั้นได้เลย หลุมเนี่ยนะ ถึงเราจะตีได้แต่ก็คงจะตามไม่ทันหรอก เฮ้ย ผู้ดันโดตอนเนี้ยออกรอบไปถึงไหนกันแล้วนะ
หลุมที่สี่เนี่ยสามร้อยสิบสามหลาสินะ ถ้าจะตีให้ลงกรีนได้พอดีไม่มีพลาดแล้วเราก็ต้องหารสองถึงจะพอดีนะ
Nice shot
เฮ้ยรู้แล้วล่ะสามร้อยสิบสามหลาหารด้วยสองซะก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าหลาละสินะ
หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้าหลาต่างหากแล้ว
หาเจ๋ย ตกเลข <laughs>
เจ้าบ้าเนี่ยคำนวณระยะก็ยังไม่เป็นเลยเหรอเนี่ย หลุมนี่แหละเราจะต้องตีให้ลงกรีนให้สำเร็จให้ได้เลยล่ะจะได้กดดันมันได้
ถ้าเราหาร full shot ด้วยสองแล้วก็จะได้เท่าไหร่นะ กอล์ฟเนี่ยถ้าเป็น full shot มันก็หินพอดูเลยแฮะถึงระยะมันอาจจะดูสั้น แต่การปรับระยะของ half shot เนี่ยไม่ง่ายเลยสงสัยทำไม่ได้แน่เลยอะ
สำเร็จ เห็นแล้วหนาวเลยใช่ไหมะดันโดนายน่ะตีได้สวยขนาดนี้หรือเปล่าล่ะเอะเจอ
ชึบอ้าวตีเสร็จแล้วเหรอนายอะ
ไม่ได้ดูเลยเหรอ จุบบ้าเนี่ย
หลุมที่หนึ่งคือ half shot ซึ่งต้องปรับระยะให้ดีๆ ย่าต้องตีแบบนี้ตีด้านหลังให้ลึกๆหน่อย
มีที่ไหนตีลูกให้ลึกๆน่ะพูดบ้าอะไรอ่ะรู้ตัวซะบ้างสิเพราะอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมก๊วนถึงได้ลำบากกันไปหมดไง
จากนี้ไปฉันต้องเป็นโปรให้ได้คอยดูนะ คุณแม่คอยดูให้ดีนะครับ เพราะอย่างนี้แหละผมจึงต้องเอาชนะให้ได้ ไปเลย Smile Ball ลอยตรงไปเลย จะไม่หลงทิศทางอีกแล้ว ลอยตรงไปเลยนะ ตรงไปที่คุณแม่รออยู่ ไปเลย
ยอดมาก
โกหกนะ
ว้าย
อ้าวคุณเป็นอะไร
เบื่อไงเด็กประถมปีนี้ทักษะการเล่นยังไม่เข้ากันเลยนั่นเนี่ยนะจ๊ะ
อะไรใช้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยล่ะคะคุณฉันน่ะไม่ค่อยรู้เรื่องกอล์ฟเท่าไหร่หรอก
เออสวับ แต่ว่าก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่บ้างเลยจ้ะฮิฮิฮิเจ้าหนูนั่นคงอยู่ที่หลุมเก้าแล้วเรามั้งน่าจะผ่านเข้าไปลุ้นครึ่งหลังได้นะ
เอแต่ว่านี่มันก็เพิ่งจะจบครึ่งแรกนี่เองนะคะ
เออ ลุกละ
อ้าวไปรบกวนเขาไม่ได้นะคะ
เออน่ารู้นะอย่าบ่นนะ โอ้โหเด็กประถมสมัยนี้ฝีมือดีจังเลยนะครับเนี่ยสุดยอด
ครับโดยเฉพาะกอสมาคงนะครับขึ้นมาถึงฮาฟสามสิบแปดหลาแล้วนะครับ ผู้ใหญ่อย่างเราต้องอายม้วนต้วนเลยนะครับ
ของมันแน่อยู่แล้วนะคุณดันด้นจากโตเกียวมาฝึกถึงคุมาโมโตะชนะเนี่ยแถมจะอยู่ระดับ top สิบด้วย เฮ้ยยังชึบ
ชับ เสียงสนั่น
เด็กที่ตีลูกเมื่อกี้อยู่ในก๊วนหลังใช่ไหมเนี่ย
ครับเอ่อที่ตีลูกจากแนวป่าด้านซ้ายใช่ไหมครับเขาคงจะตีแก้ไขช็อตที่พลาดอยู่ละมั้งครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ยไม่จริงอ่ะตกหลุมทรายได้ไงเนี่ยโอ้ยนี่เราตีลงไปได้ยังไงกันนะหนอ
ดันโด
เอาบะทามาดิจิ
ดันเอ้ยดันตีลงหลุมทรายด้วยแล้วทำไงดีล่ะโถเสร็จกัน
แย่แล้วสิ ดูมันก็ลำบากนะนั่งนับนิ้วอยู่น่ะ
อืมถ้าทางแบบนี้ครึ่งหลังคงจะเหนื่อยหืดขึ้นคอเลยล่ะครับ
จะเป็นอะไรไหมนะ ดันโดเอ้ย
หลุมที่แล้วสี่หลุมก่อนหน้านั้นห้าหลุมแล้วโหแย่แล้วสิโอ้ยเฮ้ย บ้าจริงๆเลย คิดแล้วว่าน่าจะตีพ้นแล้วเชียวนะโถ เอาก็เอานะมันก็คงไม่ยากเกินไปหรอกนะ
นี่พวก พูดได้ไงกันว่าไม่ยากอ่ะ
ฮ่าฮ่าก็ต้องลองลุ้นกันหน่อยละ
เอ๋
เนี่ย
ฮะ
ฮะ
เออนั่นโค้ชนี่นะ
นั่นโค้ชนี่นา
เฮ้ยมีโอกาสแล้ว ทำไมปล่อยไปตั้งหลายครั้งแค่ช็อตแก้ไขง่ายเนี่ยทำไมแก้ไม่ได้
คุณลุงคนนี้เป็นโค้ชของสองคนนี้เหรอ อ๋ออาจารย์ครับ
เป็นไงบ้างอะดันโด
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ย
ครับ
นิคิยาสุนิคิซาสุชินโจ
อืม
โอ้โห นายเป็นโค้ชของเด็กนี่เองเหรอ ในฐานะโค้ชคงต้องผิดหวังซะแล้วล่ะ
ผิดหวังยังไงเหรอครับ
<laughs> ชะ ช็อตที่ลูกมันลงไปในบังเกอร์เนี่ยนะมันไม่ได้แก้ไขกันได้ง่ายๆหรอกนะปัญหาแบบนี้แสดงว่าครูฝึกไม่ได้เรื่องนะสินะ หรือไม่ใช่
ฮะ
ว่าไงแล้วดันโด
ฮะ
ลองตีดูสิตีความรู้สึกของเธอน่ะระเบิดทรายไปเลย
ฮะเออครับ
สำหรับเด็กคนนี้นะมันไม่ยากเลยล่ะครับ
ผู้เล่บ้าบ้า ช็อตแบบนี้นะเหรอไม่ยาก <laughs> เดี๋ยวจะหัวเราะให้ท้องแข็งให้ดู ถ้าเด็กนั่นตีพลาดแล้วก็แสดงว่าคราวนี้การสอนของนายมันล้มเหลวสิ้นเชิง
ถ้าถึงตอนนั้นผมก็จะเลิกเป็นโค้ชก็ยังได้นะครับ
โอ้โห <laughs> น่าสนใจเลยเนี่ย
ถ้าเราตีลูกเต็มสวิงแล้วก็ ลูกใหญ่แค่ไหนก็ลอยไปได้ไกลแน่ ไปเลยระเบิดทรายไปเลย ตีได้แล้ว หลุดไปได้แล้ว ไปเลยสบายบอล
ฮะชะ
อ๋อ
ไปเลยย่อ
อะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ยตลกน่า ไม่จริงอ่ะ
ลงไปแล้ว
เออเออเออไม่จริงอ่ะ ฉันไม่ยอมรับเด็ดขาดกอล์ฟไอกันเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
เฮ้ยก็แค่คะแนนครึ่งแรกยังเหลือครึ่งหลังอีกอย่าเพิ่งได้ใจไปชะเฮ้ยแค่นี้มันคุย
หมดครึ่งแรกแล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าทำแบบนี้เรื่อยๆก็เก่งแล้วนะ ครึ่งแรกคะแนนได้เท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ยฮะ
เออสอง over สามสิบแปด stroke นะครับ
อย่างนั้นเหรอ โอ้ยเกะคุงน่ะได้สี่สิบเอ็ดเองนะ
ฮะ งั้นผมก็ยังทำได้ดีกว่านะสิครับใช่ไหมะงั้นก็แสดงว่าผมยังไม่ได้ที่โหลใช่ไหมล่ะครับอาจารย์ครับ <laughs> โชคดีจังเลยหลอกออกไปทีเย้ยาฮูยาฮ
นี่อย่าเพิ่งดีใจไป
ู จุย
การแข่งขันยังไม่จบนะ
ครับ
เมื่อกี้มันน่าจะตกแถวนี้นี่นาเฮ้ย
แกนะ ทำไมถึงได้หัวอย่างนี้
โอ้ย
ได้น้อยกว่าคายาม่าอีกนะ
โอ้
ลองดูเจ้าเอาบาขุงบ้างดิเด็กคนนั้นจะได้ตั้งสามสิบแปดสตอก
โอ้ย โอ้ย เอาบากคุงมาทำได้เลยครับวาย
ไม่ต้องพูดมากเลยธรรมดาเด็กพวกนี้นะถ้าแกไม่ชนะตอนนี้แกจบเฮกัน
เออ เออ โอ้ย
ฉันไม่ได้สอนแกให้มาแพ้ราบคาบแบบนี้หาวิธีเอาชนะพวกมันให้ได้ไม่งั้นแกเจ็บตัว
โอ้ โอ้ โอ้ครับได้ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ เฮ้ย ที่เราต้องมาเจอเรื่องบ้าแบบนี้เพราะแกคนเดียวฉันจะปล่อยแกไว้ไม่ได้ซะแล้วเจ้าดันโด้คอยดูฉันบ้าง คอยดู
โอ้ย ว้า กะแล้วว่าแรงที่ตีไปเนี่ยมันยังน้อยเกินไปจริงๆด้วยอะนะ ฝั่งนู้นน่ะต้องตีสามครั้งถึงจะลงกรีน แต่ว่าผมคงจะต้องตีสักสี่ครั้งนะมั้งถึงจะลง ฮะช่วยไม่ได้นี่นะ
บ้าชะมัด ดันโด้มันจะนำเราไปเรื่อยๆแล้วนะ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องทำคะแนนให้สูสีให้ได้เลยล่ะ เอ๊ะ สองคนนั่นน่ะ อะ ลูกกอล์ฟของดันโด้ ถูกเตะเหรอ
ทำอะไรอยู่เหรอ
ยา
อะไรอ่ะโธ่
ไม่มีอะไรอ่ะไม่มี
เฮ้ยแล้วทำไมมันมาทางซ้ายอย่างนี้อ่ะ มา งั้นมาลองคิดวิธีแก้ไขกันดีกว่าเนอะ
รีบๆบอกไปเลยสิอิชิกามิจิโร่ ลูกกอล์ฟน่ะ มันถูกเตะมาลงตรงนี้ ไม่ อย่าบอกนะ ที่เราดันด้นไปฝึกถึงอังกฤษล่ะ มันก็เสียเวลาเปล่านะสิ บอกไปสิ
Smile
อ่า
ฮะเอาอุ๊ย ไปเลย ผ่านไปให้ได้นะ Smile Ball เฮ้ย เกือบไปแล้วสิ
เออขอขอโทษนะ รบกวนสมาธินายพอดีเลยอะนะ
อะ <laughs> อย่าคิดมากเลยนะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรจิ๊บจอย
พูดไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง ลืมมาซะละกันอิชิกามิจิโร่
เอาละ เหลืออีกแค่ครั้งเดียวก็จะผ่านไปได้แล้ว ถ้าพ้นอุปสรรคนี้ไปได้แล้วก็ พาก็คงจะได้ไม่ยากนักหรอกนะ ฮึช
Nice shot
สำเร็จ
เอาเลย ยิงเลยมา
ฮะ
คราวนี้สกอร์ของดันโดมันก็จะเกลี้ยงแล้ว
อะ เจ้านั่น มันมันเป็นใครกันน่ะ
อี
ฮะ
โอ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันเล่าสมายบอลงานเนี้ยโธ่ทำฉันลำบากอีกแล้วนะ
ดันโด
ถ้างั้นก็ต้องตีทั้งอย่างนี้แหละนะ <laughs>
อะ อย่า อย่ามองมาแบบนั้นสิฉันไม่ได้ทำนะไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยอะ
ก่อนอื่นก็ต้องตีให้ออกด้านข้างก่อนแล้วนะ
นายเองแหละไม่ยอมรู้ตัว คนที่โดนขนาดนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องอะ ไม่ต้องไปช่วยให้เหนื่อยหรอก สำหรับคนอย่างเจ้าหมอเนี่ย คนคนอย่างเจ้าบ้าเนี่ย โถ่ย คนที่บ้าน่ะแกไม่ใช่เหรออิชิกามิจิโร่ พี่ครับ ก่อนหน้าเนี้ยที่เราฝึกซ้อมที่อังกฤษที่ลูกกอล์ฟติดผนังแล้วต้องมาตีแก้ไขคล้ายกันจัง
ที่บอกลูกติดผนัง แล้วเราต้องตีชนผนังให้ลูกกระเด็นลงกรีนนั่นเหรอ แล้วเนี่ยนายมาถามทำไมอ่ะ
เปล่าครับไม่ไม่มีอะไรหรอก
โอ้อย่างนี้นี่เอง
นี่เจ้านั่นจับพัตเตอร์จะตีลูกนี้แล้วล่ะ
มันคิดจะทำอะไรกันน่ะ
ตอนนี้ฉันน่ะ ทำดีที่สุดแล้วนะ แค่บอกใบ้ช็อตแก้ไขไม่ใช่การช่วยเหลือแต่ฉันไม่อยากจะรู้สึกผิดนะ เออ คราวนี้ขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะนะ
ตีชนต้นไม้ให้กระเด็นไปลงกรีน ขอบใจนะ จิโร่ อ๋อ โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้
目まぐるしく動く雑草をかき分けて自分の力を信じて旅立とう。そうさ、一人一人は小さいかけらでもつなぎ合わせればでかい花になる。フェアウェイ突き抜けて目指せてっぺんを。海を飛び越え山を飛び越え諦めずに走り続けよう。明日に向かって努力と根性で叫んでやる。負けやしない絶対。 Get the chance together.
ดันโด้ดูเหมือนจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเลยนะ เป็นอะไรไปอ่ะ หรือว่าปวดท้องหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมก๊วนหรือยังไงอ่ะ แต่ว่านะ ฉันน่ะจะบอกวิธีให้มีเพื่อนเยอะๆให้เอามา นั่นก็คือ รอยยิ้มยังไงล่ะ รอยยิ้มยังไง
ดันโด้ตอนต่อไป Smile Ball ยิ้มเข้าไว้ สู้สู้
คนข้างบ้านผมเขาต่อเติมบ้านใหม่ด้วยล่ะครับ เอ้า ผิดบทซะแล้วสิ เฮ้